เขียวหน้าสอง skill อีกแล้ว
ช่วยยื้อให้หน่อยเพื่อน
มาแล้วมาแล้ว ย่า
ฮึบ
โอ้ย
หนีโอ้โห
โอ้ ขังสวยเกิน
เอ้ยนี่หลบได้นาคอสอยู่ในพุ่ม
ลาสิลาสิไม่ลา มาดิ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 
นี่นี่นี่ นี่
โอ้โหเชีย สวย
ไอ้นิดนึง
โอ้โห
นิดนึง
เกือบไปแล้วอ่ะ
ฟึบ
ปุ้มปุ้มเรื่องหายไปแล้ว
มาดิจุกอ่ะเอาดิจุกอ่ะ
เรื่องหายไปน้ำเลย
เดี๋ยวยอนต่อดีวะ โดนยอนแต่ไม่เอาดีกว่า
ดิสโล
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ฟิกเกอร์เลยอะ
ใจเย็นสิยอนโอ้โห
ฟิกเกอร์มา
บวกกันไม่รอเลย
เพื่อนนั้นไม่รอมาเลย อาเจอ โอ้ยเกือบตายเอ๊ะยาจะตายแล้ว
กันกลางกันสิ
อ้าวเลสบินตีตัวอะไรรู้ไหม
เสียวว่ะ เฮ้ย โอ้โห
เอาแล้วโอ้โหโดนตัวแข็งทั้งนั้น
เฮ้ย
ทำคอนเทนต์แบบ เล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดอะเอาไหม
ไม่เอา
เล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดแต่กดธรรมดา เยอะเกินสูงไม่ได้ เอาลิกกี้ไป
เดี๋ยว carry ค่อยหยิบที่หลังดีกว่าเพราะว่าเผื่อมัน หยิบ carry แก้ทางมา มีหน้าวะ
เหยิน เหยาะ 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 เหยาะ
สลิมเหรอ
ทำไม ลมมันไม่ขอมาก่อนอะ
ไม่เป็นไร กัดสายเวท
กัดเบ็ด
ขอตัวค้ำเก่งๆดิ
ยัดซื้อ
ขอตัวค้ำเก่งๆดิป่าเอ้ยไม่ดิโลมขอตัวค้ำเก่งๆ
แกลก
แก๊กมัน save เพื่อนไม่เก่ง
ซิปี้ โดนแบน
ซิปโดนแบน ทาร่า
มาหลอด มาหลอด
ซีซีช้าแต่ก็น่าจะพอแก้ได้แหละเอามายื้อต้นเกมได้ละ
เล่นแล้วทำกับ ก็มีคนดีแล้วไงล่ะ มันก็เลยเล่น ไปนะต้องเล่นบัฟแดงอีกแล้ว ดาบปลอมหรือว่ารองเท้า
อะไรนะ
ดาบปลอมหรือรองเท้า
เอ้ามันก็ต้องฟาร์มขั้น2ก่อนสิแล้วค่อยรองเท้าตาม
ตัวเลย
มันก็ต้องทุกตัวอยู่แล้ว
เทียบบ๊อบไม่ได้
เทียบไม่ได้นี่คืออะไร
ขนาดตัว
หมายถึง
จะเป็นบ๊อบตัวใหญ่ไปเลย บ๊อบตัวใหญ่อยู่แล้วหรือว่ารองเท้า
ไม่รู้ว่ะ
บ๊อบ ไปเลยก็ได้ ตอนนี้จะเป็น
ฮะ
นี่เนี่ย ทำไมตอนนี้จะเป็น
อ๋อมันไล่ฆ่าไปเลสไง ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ไม่นะ
ซาตั้งแต่ต้นเกมเหรอสกัด เห็นแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันฟิก เมื่อกี้มันในนี่เลยอะ เฮ้ยเห็นแล้วโอเค โอ้โห
ยอมเกือบล้านเลสไปแล้ว
เกือบล้านเลยเหรอ
เมื่อกี้เลสเลือดเหลือพอดีเลยเลือดเหลือน้อยๆพอดีเลย
ปะใส่สด
ยอนบังเอิญหรือว่า แบบไหน
ใจเย็นอย่าเพิ่งเพื่อน
แบบนี้เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย
เลือดน้อยทุกตัว
ไม่ได้
เดี๋ยวเวลาอะไรล่ะ
นี่ เขาที่ไหนหรอก
ใครโอ้โหล้างสวย
ลมผัดอิซูซุเข้าไปเต็มครึ่งหลอด เลี้ยงยอน
เฮ้ยปลาโดน
ใครเซฟใครเซฟใครเซฟโอ้มันรออยู่ ไม่นะ ตายอีกแล้ว
อ้าวอ้าว
ปาไปนี้ไม่ใช่ว่าตาย
โอ้โหฟลอเรนติโน่ไม่มาช่วยทีม
ปาไปไปที่ปาไป
ช่วยยื้อให้หน่อยเพื่อน
มาแล้ว จ้า
ฮึบ หนีโอ้โห
นี่ สวยเลย
เอ้ยนี่หลบได้นาคอสอยู่ในพุ่ม
ปาสิปาสิ
นี่นี่นี่
มาดิมาดิมาดิ
นี่
โอ้โห สวย
นิดนึง
เอ้า
นิดนึง
เกือบแล้ว
มาดิจุกอะเอาดิจุกอะ
ไม่
ตัวยอนต่อดีวะ โดนยอนแต่ไม่เอาดีกว่า
เลย
เฮ้ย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 
ฟิกเกอร์เลย
ใจเย็นสิยอนโอ้โห ทำดีมาก
มันออนเลย
อือหือ
โอ้ย
อ้าวย้อนที่เดิมเลยนะมึงเนี่ยที่เดิม
เดิมเลย จะมาซับที่ไหน
เออ ไปเลย ใส่สุดเลย
อันติมาแล้วนะ วูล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 ่ะ อู้
มันกล้าจริง
เอาป้อมบนเอาบน
เอา
สกัดเก็บป้อมมีประโยชน์แล้วครับ แต่เมื่อกี้สกัดเนียนจริง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยก่อนช่วย
โอ้ อ้าว
ฟิกเกอร์
ไปแล้ว อาจุ
บวกกันไม่รอเลย
เพื่อนนะไม่รอมาแล้ว อาเจอ โอ้ยเกือบตายเอ๊ะจะตายแล้ว ไม่น่าพูดล้างเลย มีกล่องแล้วด้วย เห็นไหมเนาะ
เฮ้ยใครมันส่งอะไรวะ โอ้ย โอ้ยมาหลอดเลยล้างช้าไปแล้วเพื่อนเออไม่ใช่ล้างตอนไม่มีซีล้างตอนตายไปแล้วเนี่ย ตีมันเข้าไหมเนี่ย
สกัดมันไม่น่าแหกแหละมันน่าจะยิงมั่วแหละ ยิงไม่โดนแถมเฉียวสักนัด
เฮ้ยเห็นเว้ยเห็นเว้ยอย่าโอ้โห โอ้โห
ยิงป้อมมัน ตุ้มยิงชิปเปอร์คิวป้อมกระแตกไปซะ ตู ละคอส ไม่กระโดด สายปลากระต่ายจะปาไม้จิ้มฟันใส่สกัดแล้ว
โอ้ย
เอาไม้
เฮ้ย
จิ้มฟันให้มันกินหน่อย มันหิวไม้จิ้มฟัน
มันหิวจริงอะ
ตำแหน่งต้อง เราเหนียว
ไปกันกลางกันสิ
ไม้กิน
เสียวว่ะ เฮ้ย โอ้โห
โอ้ โอ้โดนตัวแข็งทั้งนั้น
เฮ้ย
ก็โดนตัวแข็งทั้งนั้นเลยอะ
มันกดแข่งกันกี่ตัววะ
ตัวแหละ
เอาเดี๋ยวไปถึงอะไรกดเข้าตัวแข็งก็คือตัวหนาๆเหรอ
ใช่
โอ้โหเวรกรรม ไปเข้าตัวหนาๆเฉยเลย ทำแบบนี้ไม่ได้โมโหตีแทงไม่ได้นะบอกก่อน
กระสอบทรายพันปี
พันปีอะไรล่ะ
กระสอบทรายพันปีแต่ไม่น่าจะมีซื้อเข้ามา ว้าว ไปมันไปมัน
เอาดิเอาดิ แข่งกันล่ะ
ไปมัน
คนจริงเขาตีบ้านกันเว้ย
คือสกัดนอนอยู่ในบ่อ
ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะสกัดนอนอยู่ในบ่อ แบบเตือนเลยเหรอ ขอสรุปเอาแบบง่ายๆเลยแล้วกันเนาะก็คือ ระหว่างดาบสายฟ้ากับ Talon อันไหนดีกว่ากันใช่ไหมผมคิดว่านะ Talon ดีกว่า คือถามว่าทำไม Talon มันดีกว่าหรอเพราะว่าแบบ Talon อ่ะมันมีพลังโจมตีมีดูดเลือดให้แต่ดาบสายฟ้าเนี่ยมันมีความเร็วในการโจมตีมีอัตราคีมีความเร็วในการเคลื่อนที่แต่ไม่มี damage ก็เลย ให้พูดง่ายก็คือมันจะตีเบานะแต่ว่ามันจะเหมาะสำหรับตัวที่แบบมันเคลียร์ creep ช้านะ แล้วก็เหมาะกับไฮยาเตะด้วยตอนต้นเกมนะฮะแต่ว่ามันก็แบบเหมาะได้แค่ต้นเกมอะ late game มันแบบ Talon ยังไงก็แบบได้ราคาแบบได้ภาษีที่แบบดีกว่านะฮะ ขอสรุปไปแค่นี้แล้วกันฮะ